แต่ถ้าผม สามารถพูดได้ หรือเสนอท่านได้ เพื่อให้ยาเสพติดหายไปจากเมืองไทย ผมกราบเลยครับ ประกาศสงครามเลยครับผมพร้อมครับ ประกาศสงครามกับยาเสพติดเลยครับผมพร้อมครับเพื่อให้ยาเสพติดมันหายไปจากแผ่นดินเรา กว่าที่ทุกอย่างมันจะสายเกินแก้ และมันจะมีเหตุการณ์ในลักษณะดังกล่าวเกิดขึ้นอีก ขอแสดงเสียใจอีกรอบ ต่อครอบครัว น้องๆที่สูญเสียลูกสาวลูกชายและก็ญาติพี่น้องเด้อทางหนองบัวลำภู
เหตุการณ์ความรุนแรงที่เกิดขึ้นที่จังหวัดหนองบัวลำภูวันนี้นะครับถูกเผยแพร่ไปทั่วทั้งโลกแล้วก็แสดงความตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในเมืองไทยบ้านเรา แน่นอนว่าต้องประณาม นะครับคุณผู้ชมแล้วก็ไม่มีใครรับได้แน่นอนกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแบบนี้ คำถามก็คือมูลเหตุจูงใจตอนนี้เนี่ยหลักๆเลยที่ชัดเจนก็คือเรื่องของยาเสพติดผู้ก่อเหตุเนี่ยเป็นอดีตตำรวจแล้วก็เคยเข้าไปพัวพันยาเสพติดติดยาครับพูดตรงๆติดยาบ้า ถูกจับกุมและถูกไล่ออกจากราชการด้วย เรื่องของการติดยาเสพติดเนี่ยแหละอีกเรื่องหนึ่งก็คือเดี๋ยวผมทิ้งไว้คือเรื่องของอาวุธปืนที่ตอนนี้เนี่ยก็กำลังเป็นประเด็นถูกพูดถึงเหมือนกันสำหรับกฎหมายในการเอาผิดกับผู้ที่ถืออาวุธปืนโดยผิดกฎหมายต่างๆแต่ปืนที่ใช้ก่อเหตุของผู้ก่อเหตุเนี่ยนะครับเป็นปืนส่วนตัวนะครับแต่ซื้อโดยที่มีการใช้สวัสดิการของตอนที่เป็นตำรวจอยู่นี่ เหตุการณ์นี้ครับ ไปฟังจากปากคนที่เป็นตำรวจเหมือนกันดีกว่าว่าเขารู้สึกยังไงกับ คนที่เป็นตำรวจ แล้วลงมือกับประชาชน คุณจอนนี่มือปราบไลฟ์สดพูดถึงเรื่องนี้ครับเรียกได้ว่าปวดใจเลยกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นพร้อมวิงวอนหน่วยงานรัฐบาลที่เกี่ยวข้องต่างๆต้องเร่ง ปราบปรามประกาศสงครามกับยาเสพติดที่กำลังระบาดอยู่ในตอนนี้ จริงไหมครับที่ชาวบ้านพูดกันว่ายาบ้าเนี่ยมันขายเม็ดละ10 บาทแล้วตอนนี้ ลองไปฟังเสียงคุณจอนนี่ครับ
ติดยางอมแงม จะเกิดอะไรขึ้น สุดท้าย วันนี้ก็มาถึงจนได้ ในวันที่อดีตข้าราชการตำรวจผู้ที่เคยฝึกฝนจากโรงเรียนตำรวจให้ใช้อาวุธปืนเพื่อมาบังคับใช้กฎหมายรักษาชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนแต่กลับกัน มันเอาอาวุธเอาความรู้ที่มันเรียนมา กลับมาเข่นฆ่า ผู้บริสุทธิ์ไร้เดียงสา น้ำตาผมไหลครับ ผมเสียใจมาก ผมทราบข่าวเมื่อวานขณะที่ผมลงน้ำท่วมผมในขณะที่ผมช่วยน้ำท่วมผมไลฟ์สดน้ำท่วมผมเห็นคอมเมนต์จนผมตกใจว่าเฮ้ยเกิดเหตุการณ์ดังกล่าวมันจะเกิดขึ้นจริงเหรอสุดท้ายหลังจากเลิกไลฟ์สด ในการน้ำท่วม ผมหดหู่ที่สุด ผู้เสียชีวิตเด็กๆเหล่านั้นเท่ากับลูกชายลูกสาวผม ความรู้สึกของผู้เป็นพ่อเป็นแม่ เขาจะอยู่อย่างไร และสุดท้าย สาเหตุปัญหาที่แท้จริงก็เกิดขึ้นจากปัญหายาเสพติด ผมกราบเรียนไปยังผู้มีอำนาจในการแก้ไขปัญหายาเสพติดเถอะครับ ทำอะไร ทำสักอย่างให้จริงจังสักทีนะครับก่อนที่ประเทศมันจะลุกเป็นไฟ ยังมีอีกชาวบ้านหลายๆครอบครัวหลายๆชุมชนหลายๆตำบลหลายๆหมู่บ้าน ที่ลูกหลานของเขาหลอนมีอาการคลุ้มคลั่ง ฆ่าแกงพ่อแม่หรือคนในครอบครัวหรือคนใกล้บ้านตัวเอง ลงมาดูครับแล้วท่านจะรู้ หรือมาถามผมก็ได้ ผมจะพาไปดู กระบวนการในการแก้ไขปัญหาเหล่านี้ อยากให้มันเบ็ดเสร็จ แต่ถ้าผม สามารถพูดได้ หรือเสนอท่านได้ เพื่อให้ยาเสพติดหายไปจากเมืองไทย ผมกราบเลยครับ ประกาศสงครามเลยครับผมพร้อมครับ ประกาศสงครามกับยาเสพติดเลยครับผมพร้อมครับเพื่อให้ยาเสพติดมันหายไปจากแผ่นดินเรา กว่าที่ทุกอย่างมันจะสายเกินแก้ และมันจะมีเหตุการณ์ในลักษณะดังกล่าวเกิดขึ้นอีก ขอแสดงเสียใจอีกรอบ ต่อครอบครัว น้องๆ ที่สูญเสียลูกสาวลูกชายและก็ญาติพี่น้องเด้อทางหนองบัวลำภู
นี่เป็นเสียงจากคนที่เป็นตำรวจด้วยกันนะครับบอกเลยว่า จากใจแล้วก็รับไม่ได้กับพฤติกรรมของผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ที่ได้รับการฝึกฝนมาให้ปกป้องนะครับดูแล ทุกสุขของประชาชนแต่สุดท้ายเนี่ยกลับ หันกระบอกปืนเข้าหาประชาชน อย่างเลือดเย็น นี่ ก็ต้องติดตามความคืบหน้าของเรื่องนี้กันต่อนะครับเห็นว่าวันนี้เนี่ยทางรัฐบาลนะครับไปกันหมดเลยนะครับนายก พลเอกประวิตรนะครับแล้วก็พลเอกอนุพงศ์ไปกันหมดลงพื้นที่ไปนะครับว่าจะไปติดตามเรื่องนี้และแก้ไขปัญหายังไงหรือว่าเรื่องนี้เนี่ยจะกลายเป็นอีกหนึ่งบทเรียนที่เขาถอดกันมาแต่ไม่เคยจดจำและนำไปแก้ไขครับ